โลกเดินทางมาถึงจุดที่เป็น a breaking point หรือจุดแตกหักเป็นที่เรียบร้อย เราเห็นการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่กระทบกับชีวิตของผู้คน กระทบต่อผลผลิตทางการเกษตร รวมไปถึงเรื่องของการผลิตอื่นๆทั้งหมดเลย พูดง่ายๆคือวันนี้ภัยมันมาเคาะที่หน้าประตูบ้านของพวกเราแล้ว ถ้าเราไม่เริ่มต้นทำตั้งแต่ตอนนี้ เราอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ทำอีกเลยครับ โอกาสและความท้าทาย มี สาม ด้านหลักๆนะครับ ด้านแรกก็คือเทคโนโลยี โดยเฉพาะเรื่องของ เอ ไอ และดิจิทัลที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตและการทำงานของเรามหาศาล ด้านที่ สอง ก็คือเรื่องของ geopolitics การแบ่งค่ายของผู้เล่นในระดับโลกมากขึ้น อันที่ สาม ก็คือเรื่องของโลกร้อนนี่แหละ โลกร้อนมันไม่ใช่ long term อย่างเดียวแล้ว มันไม่ใช่มองแค่ net zero จะเกิดขึ้น สองพันห้าสิบ สองพันหกสิบห้า แต่มันคือภัยพิบัติที่เกิดขึ้นแล้ววันนี้ เราต้องเริ่มรับมือตั้งแต่วันนี้ key หลักที่ประเทศไทยขาดไป คือประเทศไทยไม่มีตัวกลาง ไม่มีคนที่คอยบูรณาการศาสตร์ทั้งหมด ความรู้ทั้งหมด ข้ามอุตสาหกรรม ทั้งภาครัฐ เอกชน ประชาสังคม หรือว่าภาควิชาการ แล้วก็คนรุ่นใหม่ หรือว่าฝั่งเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นนี่เป็นบทบาทที่สื่อพอที่จะเป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อตรงนี้ได้ครับ คือตอนนี้มันต้อง paradigm shift แล้ว แล้วก็ใช้เทคโนโลยีใช้ เอ ไอ เข้ามา เพื่อส่งเสริมกระบวนการการผลิตกระบวนการเรื่องของเกษตรการเรียนรู้ทั้งหมดเลย ถ้าเราใช้มันถูกทางก็มีโอกาสที่ไอ้สามความท้าทายหลักจะกลายเป็นโอกาสในการทำ New Economy หรือเศรษฐกิจใหม่ของประเทศไทยได้เลยครับ